สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมากับ T Tiara Nista กันอีกแล้ว เย่วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำยังไงนะคะให้สมุดน่าอ่านไปดูกันเลย นี่คือที่เราได้นะคะ ก็วาดรูปตกแต่งน่ารักน่ารัก สอนวิธีการทำความจำค่ะ เขียนศัพท์ลงไปที่เราจะต้องจำ แค่นี้ละค่ะ เอา Post-it ออกมา มันก็จะดูน่ารักมากขึ้นนะคะ เห็นไหมล่ะคะวิธีนี้ง่ายมากๆ งั้นเดี๋ยวไปขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ไป โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปลงในสมุดกันนะคะ ให้มันน่าอ่านไปดูกันเลย เราเลือกที่จะวาดรูปมาการองนะคะ เขียนวิธีการทำลงไปค่ะ เขียนตรงมุมนี้ก็ได้นะ ใช้ปากกาสีก็จะทำให้มันดูน่าอ่านมากขึ้นค่ะ แล้วก็เขียนศัพท์ที่เราจะต้องจำนะคะ เขียนลงไปเลย เขียนเรียบร้อย นี่นะคะคือสิ่งที่เราได้ โอ๊ะเกือบลืม อย่าลืมใส่ subject หรือว่าวิชาไปด้วยนะคะ เขียนลงไปเลย จะไม่ทำกรอบหรือทำกรอบ หรือว่าเอาสติกเกอร์มาติดเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยอันนี้ ถ้าอยากตกแต่งให้สวยงามมากขึ้น แนะนำเป็นพวกสติกเกอร์นะคะ จะทำให้ดูโดดเด่นและน่ารักมากขึ้นค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ